สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งต้นเสน่ห์จันทร์แดง โกเมนเสน่ห์จันทร์แดงออกดอกพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น มาแต่เห็นนี่ล่ะ ที่แรกว่ามันก้านใบ บัดมาเบิ่ง เอ้า ดอกต้นนี้ บ่เคยฮู้จัก บ่เคยฮู้จักว่ามีดอกเนาะ เอามาปลูกได้เป็นปีๆ แล้วล่ะ มาแต่เห็นนี่ ฮู้จัก ฮู้ตั้งฮู้จักว่าเพิ่นมีดอก สองต้น พี่น้องเอ้ย สองต้น สองต้นมีดอก ดอกนำกันเทิงคู่เลย นับเบิ่ง นับเบิ่งแล้วว่าได้ต้นนี้ก็ได้สามดอก ต้นนี้ก็ได้สามดอกพี่น้อง เพิ่นว่าโชคเด้ เฮงๆ ปังๆ เด้อ ต้นละสามดอก คันแม่นตีเลข เพิ่นก็ว่าให้นับดอกเนาะ นับดอกต้นละสามดอก สองต้นมันก็ 32 ติ 23 หรือจะ 33 หรือจะ 3003 พี่น้องเอ้ย มา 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 เฮงๆ ปังๆ นำกัน มื้อนี้วันพระพอดี ออกดอกวันพระพอดี ว่าเพิ่นสิให้โชคบ่ 32 33 30 เด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อเอา ซื้อเอา หาเป็นหยังบุญ มื้อนี้วันที่ 28 มิถุนา มิถุนา 65 อีกสองสามมื้อ สามมื้อ สี่มื้อเลขก็ออกแล้วตอนนี้ โอ้ เฮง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  ปัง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  เอา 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 สิซื้อเลขนำต้นเสน่ห์จันทร์แดงนี่ล่ะเด้อ 32 33 30 30 นำ เพราะว่าเคยนับดอกต้นไอ้เศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสันเพิ่นออกเทื่อหนึ่งนี่ก็มีอยู่นี่ เศรษฐีวินสันนี่เพิ่นออกดอกเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็ว่าโชคเด้ ห่าน่ะก็ไปนับได้สามดอก สามดอกออก 3003 ห่านี่ก็ 32 33 3003 นี่ล่ะเด้อพี่น้อง เอา ลองซื้อเบิ่งหาเป็นหยังบุญ แต่ว่าเลขเด่นงวดนี้ เลขมาสามเด้ล่ะ คือถืกพอดีแท้ล่ะ คือถืกมักพอดีแท้ล่ะ บัดทีนี้ <laughs> จ้า จ้า แค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮงๆ ปังๆ นำกันเด้อ